แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว แล้วก็ เดี๋ยวป้ายต่อไปอาจจะเป็นห้องนอน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว แล้วก็ เดี๋ยวป้ายต่อไปอาจจะเป็นห้องนอน
สอง
สวัสดีครับ
แต่ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีรายการเกมโชว์ไทม์
เดี๋ยวนะครับ
วันนี้รายการเกมโชว์ไทม์มาแล้ว
เย้
ยูปี วันนี้นะครับขออนุญาตนำเสนอครับ กับรายการแรกครับ เด็กหน้าห้องเอ้ย เด็กหลังห้อง รายการที่สอง Thailand Balls Mini Game ครับผม
นะครับ
ขออนุญาตนะครับ มีรายการรถบัสหลังห้องไหมครับ
อะไรนะ และทุกคนนะคะไว้ให้ดีๆ ผมมีมายากลให้ดูครับหนึ่งสองสาม
สองสาม เรียบร้อยไม่ได้เป็นคน
ท่านผู้ชมครับนี่คือคุกนะฮะ
นะฮะ
เดี๋ยวถ้าใครว่าได้รับประกันติดคุกโดย ไอ้บัส ส่วนผู้เล่นวันนี้ยังไงฮะ
ส่วนผู้เล่นวันนี้ก็อย่าเพิ่งพูดถึงเลยครับผมอ่ะไป เริ่มรายการ
อย่าเพิ่งเริ่มเพราะว่ามันขาดผู้เล่น เพราะว่ามันมีสองทีม
งั้นก็พักหน้าจอสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมา
กับรายการรถบัส
เดี๋ยวกลับมาครับ
แล้ว
ถ้าออมสินไม่อยู่แบบนี้เนี่ยแสดงว่าต้องเล่นกันเป็นทีมโดยมี
ทุกคนแป๊บนึง
ขออนุญาตนะหยุดไลฟ์ดู
อะไรนะ